ค่ะมื้อนี้แม่ตุ๋ยก็จะมาไลฟ์สดเนาะค่ะ สรุปหวยลาวพัฒนาก่อนหวยออกว่ามีของอาจารย์ใดแหน่ บ่ว่าสิความฝันหรือว่าสูตรคำนวณ อาจารย์ใดหะแหน่ให้ตัวใดมาไปจั่งซี้ล่ะก่อนจะลงทุน สิได้เอาไปวิเคราะห์แต่ว่ามื้อนี้ก็อยากค่ำเนาะค่ะแม่ตุ๋ยคายากเนาะค่ะ มื้อนี้ยากหมดมื้อแล่นหน้าแล่นหลังมื้อนี้มีหวยลาวเนาะค่ะ บางท่านบางอาจารย์มาก็บ่ เป็นเลขโทรก็บ่ได้ลงให้เนาะค่ะขอโทษขออภัยหลายๆ เพิ่งจะไม่เห็นก็มีเนาะค่ะ อันนี้เป็นของแม่พรเนาะค่ะแม่พร แม่พรก็สิมีตำลาวเป็นของ อันนี้เป็น อันนี้แถวข้างบนเป็นของน้องแอน ศูนย์สองสี่ห้าเนาะค่ะของลูกสาวเพิ่น อันแถวทางใต้แม่พรนี่เป็นความฝันเพิ่นนี่ค่ะ ศูนย์เก้าห้ากับเก้าศูนย์เพิ่นฝันเห็นว่าผู้เฒ่าตายเพิ่นเลยตีศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าค่ะ อันศูนย์สองสี่ห้านี่เป็นเลขลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ได้ไล่คำเนาะค่ะค่ายากเนาะค่ะอันนี้เป็นของแม่พร อันนี้เป็นของ เอฟ ซี ก็บ่ค่อยมีผู้เข้ามาเบิ่งปานใดเนาะค่ะเพราะว่ามันค่ำไลฟ์สดค่ำ แม่ตุ๋ยจะเบิ่งก่อนว่ามีคนเข้ามาเบิ่งบ่ บ่คนบ่มีคนเข้าตุ๋ยก็สินั่น ค่ะก็สิมาสรุปหวยลาวพัฒนาว่ามีอาจารย์ใดแหน่ท่านใดแหน่ วางความฝันกับสูตรคำนวณเนาะค่ะว่ามีผู้ใดให้มาแหน่ เป็นตาเอาไปลงทุนตัวใดไปสิล่ะอาจารย์ใดแหน่ท่านใดแหน่แม่นเนาะอันนี้เป็นของน้าอาทิตย์ค่ะ น้าอาทิตย์ที่เป็นเพิ่น รู้จักกับหมอรวยเนาะค่ะเพิ่นบวชมาแต่โดนแล้วเพิ่นเลยสึกเพิ่นบ่สำบายเพิ่นก็เลย ลาสิกขาเนาะค่ะ เพิ่นเข้าน้อยลาวสตาร์นี่มา อันนี้เป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นมันมักสิไปออกน้อยกับลาวสตาร์เมื่อวานนี่ก็นั่นก็ออกสองแปดเนาะค่ะอันนี้ของคลิปแรกของน้าทิตเนาะค่ะอ่าอันนี้เป็นของแม่พรเนาะค่ะแม่พรแม่พรนี่แถวบนเป็นลูกเป็นเลขน้องแอนลูกสาวศูนย์สองสี่ห้าเนาะค่ะตัดให้ก็ศูนย์สอง สองสี่ สี่ห้า ห้าศูนย์เนาะค่ะเพิ่นเน้นห้าศูนย์อันนี้เลขแม่พรเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้เฒ่าตายเพิ่นก็เลยตีศูนย์เก้าห้าตัดให้ก็เก้าศูนย์ห้าเก้าเลขแม่พรความฝันเพิ่นเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาแม่พรเพิ่นเข้าเก้าแปดเนาะค่ะเอ้ยเพิ่นเข้าเก้าหกค่ะขอโทษลืมเพิ่นก็เก้าเพิ่นเข้าเก้าหกอันนี้ก็เป็นของแม่เจเนาะค่ะแม่เจเพิ่นฝันอั่นคนกระซิบเพิ่นนอนอยู่เพิ่นว่ามีคนกระซิบมาออกว่าลาวเด้อจำได้หกตัวสามแปดห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเป็นเลขกระซิบแม่เจเนาะค่ะค่ะเลขกระซิบตัดให้ก็สามแปดห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะอ่าตัวกันก็คือสามศูนย์กับแปดศูนย์เลขกันจับปิงปองเพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปวัดหม้องวัดหม้องกาฬสินธุ์เนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีไปจับปิงปองได้สามศูนย์เพิ่นน่ะก็เลยกันให้สามศูนย์แปดศูนย์เนาะ เอฟ ซี ไปทางใดหมดน้อมื้อนี้มันดึกเนาะค่ะบ่เห็น เอฟ ซี เข้ามาแชต ไลน์เนาะค่ะทัก ไลน์ ดึกแล้วแม่ตุ๋ยก็ไลฟ์ลองเบิ่งบ่ได้ไลฟ์โดนแล้วเนาะค่ะบ่ได้ไลฟ์โดนแล้วอันนี้ก็เป็นของพ่อลีพ่อลีเข้าสามตัวมาแล้วสามงวดซ้อนเนาะค่ะสามตัวแตกสามงวดซ้อนนั่นเป็นของพ่อลีเด้อค่ะอันนี้เป็นของพ่อลีเด้อค่ะของพ่อลีนี่เป็นของพ่อลีค่ะสามงวดซ้อนสามตัวแตกมาแล้วเนี่ยค่ะมื้อนี้ระวังดีๆนี่ค่ะห้าหกเจ็ดศูนย์เก้าแปดจับให้ก็เก้าห้าหกศูนย์หกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์แปดเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นของน้าทิตเพิ่นรู้จักกับหมอรวยเนาะค่ะเพิ่นเคยไปทำบุญนำกันเพิ่นให้ลาวสตาร์เลขเพิ่นมันมักออกลาวสตาร์เพิ่นให้ซื้อลาวสตาร์ก่อนเนาะลาวสตาร์กับลาวพัฒนาเนาะแม่ตุ๋ยซื้อลาวสตาร์เก้าสามกับสามสองมันไปออกสี่เก้าเนาะค่ะพลาดแต้มหนึ่ง เอฟ ซี ไปทางไหนเนาะจ้อมันอันนี้ของแม่เจเนาะ แม่เจโค้งสุดท้ายเพิ่นฝัน เห็นลูกชายน้องปอนเนาะค่ะ เปื่อยแล้วก็เต้นสนุกสนานอยู่เพิ่นว่า มันก็เลยว่าเด็กน้อยก็เลยตีหนึ่งหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดเป็นตัวกันมองไว้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามค่ะ อายุน้องปอนก็สี่ขวบเด้อค่ะ อืม เอฟ ซี ไปทางไหนหมดเนาะมัน นี่หมอรวยเนาะ หมอรวยเพิ่นฝัน เห็นปลาตาย แล้วตีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ผมพาฝันอันนี้เป็นเลขพอลี่บอกสี่หนึ่งสี่ค่ะ อันไทยก็สี่สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขหน้าจานสูตรคำนวณเด็ดเด็ดนะคะ ตำเล่าว สิบหนึ่งเจ็ดห้าสามหกเจ็ด สี่ตัวค่ะหนึ่งเจ็ดห้าสาม สูตรคำนวณเด็ดเด็ดของหน้าจานเนาะ อันนี้ก็เป็น น้าคำพาค่ะ น้าคำพาเป็นไหมากก็เจ็ดห้าเจ็ดเก้า ตัวกันก็เจ็ดศูนย์อันนี้เป็นของนาคำพาเนาะค่ะ อันนี้เป็นของแม่หลุยนะคะ แม่หลุยฝันว่าได้ขี่รถอยู่เมิดคืนค่ะรถซาเล้งกัน ทะเบียนรถห้าสามเจ็ดเนาะค่ะ ตัดให้ก็ห้าสามสามเจ็ดเจ็ดห้าเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ไปทางไหนเนาะมื้อนี้บ่เห็นทักทายมาเลยเนาะค่ะเงียบกริบเนาะค่ะ เขามาเบิ่งแค่ห้าคนเนาะค่ะ เอฟ ซี ไปทางไหนหมดเนาะมื้อนี้เนาะ เอฟ ซี ไปทางใดหมดเนาะ โอ้บ่มี เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งแม่ตุ้ยก็สิปิดไลฟ์กันเนาะค่ะจบ ขอจบไลฟ์แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้บ่มีคนเข้ามาเบิ่ง